ก่อนไปศัลยกรรมพรุ่งนี้นะคะ 12 พฤศจิกายน 63 เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดนะคะ
เช้า6:42วันที่1นะคะ ตาบวมปิดมากเคสเราหมอบอกตาบวมแน่นอน ยังอยู่ในวันที่1นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งค่ะ บวมกว่าเมื่อเช้าอีกนะ บวมเยอะมาก
ประคบเย็นนะคะ ดูดิ ตาข้างหนึ่งเปิดไม่ได้เลยอะ ประคบเย็นไปก่อน อย่างนี้เรื่อยๆ วันที่2นะคะ หายบวมจากเมื่อวานเยอะแล้ว วันที่3แล้วนะคะ อาการบวมลดลงเยอะเลยนะ อายแชโดว์ส่วนตัวก็หายไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง
วันนี้เป็นวันที่3นะคะและเมื่อคืนนี้เราเผลอนอนตะแคงข้างนี้ข้างซ้าย เช้ามาข้างซ้ายบวมบวมกว่าข้างขวาอีกแต่ไม่รู้ว่าจมูกจะเบี้ยวไหมเราดูต่อไป
วันนี้วันที่4นะคะ ตอน6โมงเช้า รอยคล้ำใต้ตาก็เริ่มเหลืองละ ตาเริ่มกลับมาคืนสู่ปกติ วันนี้วันที่5นะคะ หลังจากที่เราไปทำจมูกมาแล้วเนาะ ยังเขียวยังช้ำอยู่เลยนะ วันนี้วันที่6แล้วนะคะ ที่ทำจมูกมา ใต้ตาก็ลดลงไปบ้างแล้ว วันนี้ครบ7วันแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะไปถอดผ้าออกนะ ฮัลโหล วันนี้วันที่8แล้วนะทุกคน วันนี้ต้องไปแกะผ้าแล้ว ขอเขียนคิ้วหน่อย วันนี้วันที่8นะจ๊ะ ไปแกะผ้ามา แล้วก็ยังบวมอยู่ เขาก็เลยแปะให้ใหม่ บล็อกใหม่ วันนี้วันที่9นะคะ เปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม <laughs> แต่ตายังเขียวเหมือนเดิมเลย วันนี้วันที่10นะคะ ตื่นมาอาบน้ำ เช็ดหน้าแล้วก็ทาครีมเรียบร้อย
เป็นวันที่10ที่หน้าเรายังไม่หายบวมนะ ข้างนี้จะบวมน้อยข้างขวา แต่ถ้าข้างซ้ายจะบวมเยอะ ดูจากตรงร่องแก้มตรงนี้ได้เลย หรือการหันข้างอะไรเงี้ยจะรู้ว่าข้างนี้บวมยังไม่หาย
วันนี้วันที่11แล้วนะคะ หน้าเรายังบวมอยู่นะ ข้างนี้บวมมาก เพราะเรานอนตะแคงข้างนี้เยอะ วันนี้วันที่12แล้วนะคะ เริ่มเห็นเป็นสันขึ้นมาตรงนี้แล้ว เหลือจะไปรอแกะผ้าเนาะอีก2วัน วันนี้วันที่13แล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปตัดไหมแล้ว แต่เมื่อเช้าทำความสะอาดมา ไหมหลุด 13แล้วโอเคไหม วันนี้วันที่14แล้วนะคะ วันนี้เดียจะไปตัดไหมแล้วนะ อันนี้ขอแต่งหน้าหน่อยนะ วันนี้จะไปตัดไหมแล้ว วันนี้วันที่15แล้วนะคะทุกคน ตายังดำอยู่นะ ยังไม่หายดำเท่าไหร่